ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ พี่น้องลูกเสือทุกนาย ข้าพเจ้า ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย วันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ คณะลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จะได้พร้อมกันมาประกอบพิธีสวนสนาม และกล่าวคำปฏิญาณตน พร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ทรงมีพระราชประสงค์เพื่อบ่ม เพาะนิสัยเยาวชนของชาติ ให้เป็นพลเมืองดีตามจารีตประเพณี บ้านเมืองตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้หนึ่งให้เป็นผู้ที่มีวินัย รู้จักการสังเกต จดจำและพึ่งตนเองสองให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสามให้เป็นผู้ที่รู้จักบำเพ็ญตน เพื่อสาธารณประโยชน์สี่ให้รู้จักการทำฝีมือและฝึกฝนทำกิจกรรมต่างๆ
เข้มแข็งหน่อย
ตามความเหมาะสมห้าให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรมของประเทศชาติทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับลัทธิการเมืองใด ๆ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พี่น้องลูกเสือทั้งหลายผู้กำกับ ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน จงมีพระลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอให้กิจการของลูกเสือ จงเจริญก้าวหน้าสถิตสถาพรคู่กับประเทศไทย สืบไปชั่วกาลนาน
ลูกเสือเอ้าลูกเสือสามัญเตรียมวันทยาวุฒลูกเสือสามัญเตรียมกล่าวคำปริญญาตน เรียกอาวุธ ลูกเสือสามัญเตรียมกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า
เอาวางเลยวางไม่พองเลยอืมใส่รหัสเลย
แสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า
ดังๆหน่อย
ข้าขอสัญญาว่า
เออ ดังกว่านี้หน่อย
ข้อหนึ่ง
เออ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ลูกเสือสำรอง กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า แสดงรหัส
อ่าแสงรหัสดังๆนะตามถึงเออ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าขอสัญญาว่า ข้อหนึ่ง
ดังดังดัง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะยึดมั่นในกฎ ของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ ต่อผู้อื่นทุกวัน ตรงหน้าระวังเรียบอาวุธ
ลูกเสือเตรียมสวนสนาม แบก เอาสวนสนามเลี้ยวขวา หน้า เดิน